ผมรู้สึกว่าเวลาผมฟังเสียงวิทยุนี้ผมรู้สึกแปลกๆเพราะตอนนี้ <laughs> รู้สึกแปลกๆอะก็ กราบสวัสดีคุณทุกคนเลยครับผมว่าวันนี้ก็อยู่ผมบอลเองครับยินดีทุกคนต้อนรับช่อง BallPGCT นั่นเอง วันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า Far Lone Sails กันอีกแล้วนะครับใน episode ที่4นั่นเองโอ้โหเล่นกันมา ยาวๆเลยครับเกมนี้ <laughs> น่าจะไม่เกิน10 episode แล้วเกมนี้หวังว่าจะไม่เกินนะครับถ้าเกินขึ้นมานี่คือน่าจะเป็นเกมที่คุ้มเกินราคาเกินไปแล้วนะถ้ามันเกิน10 episode เนี่ย โอเคเราขี้เกียจลงไปเก็บของข้างล่างงั้นเราเปิดเครื่องข้างหลังนี้ไปเลยกัน ก็ความเร็วจากตอนที่แล้วเนี่ยเราก็เรียกว่าได้เห็นป้ายโฆษณานะครับ future เนี่ยอนาคตอันใหม่ของมนุษยชาติในเกาะแห่งนี้ มันเป็นอารมณ์เหมือนเรือยักษ์มั้งครับไม่แน่ใจครับที่เห็นในโปสเตอร์ เป็นเรือลำยักษ์ที่มีขาครับเป็นเรือมีขา โอเค นะก็คือมันเป็นขาเองอะน่าจะสะเทือนน้ำสะเทือนบกแหละแล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นโรงงานที่ใช้สำหรับการสร้างเรือลำนี้ขึ้นมานั่นเองไม่ใช่เรืออาจจะเป็นเรือเราด้วยแหละมั้งครับไม่แน่ใจมันก็เป็น รวมถึงเรือด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่คือมันเป็นโรงงานผลิตเรือยักษ์นั่นเอง ซึ่งให้ผมเดาน่าจะมีแค่ลำเดียวแหละมั้งครับ จากสภาพ เพราะว่าแบบ มันน่าจะกินทรัพยากรในการสร้างเอาเรื่องอะ แบบไม่เห็นต้นไม้แล้วแถวเนี้ย นี่ครับป้ายโฆษณาที่ผมบอก แต่เราก็เห็นป้ายนี้ใน part ที่แล้วนะ อันนี้ผมพูดเผื่อทุกคนที่มาดู part ใน part แรกอะ แบบขี้เกียจดู part 1 part 2 part 3 ข้ามมาดู part 4เลยประมาณนั้น อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งชนกันอย่าเพิ่งชนกัน ล่มไว้พี่ชาย ไปต่อเลยครับอุ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยปลิวไปบนฟ้าเลยป้า มันจะแรงไปไหนอะอุ้ย นึกว่าตกมาใส่เราตกใจหมดเลย อู้ชนได้ชนได้ชนได้ โหนึกว่าชนแล้วไม่ไปสิแล้วแบบระเบิดขึ้นมานี่คือจบเฮเลย หึ เบรกจ้า นี่ถือว่าเราจะมาอยู่ในน้ำแล้วนั่นเอง ไม่น่าใช่น้ำทะเลนะน่าจะเป็นน้ำเสียจากโรงงาน มีปุ่มให้กดตรงนี้โอ้โหน้ำเสียน้ำตาลเข้มเชียว อ๋อเป็นวงล้อหมุน เชดโอ้โหพลังงานมือไอ้พลังงานตีนวะ <laughs> ไปไหมเนี่ยนึกว่าไม่ไปตกใจหมดเลยนึกว่ามันไม่ไป โอ้โห ใจหายวูบเลยเมื่อกี้นึกว่ามันจะไม่ไปแล้วโดนขังไว้นี้จบเรื่องเลย end game ครับจบ episode นี้อย่างเศร้าๆแบบเกม dark ค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆเลยครับ เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไอหอข้างบนนี่มันจะไม่ตกมาใส่เราใช่ป่ะ สภาพมันดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลย โห ไกลเรื่องนะเนี่ย อันนี้คือผมต้องพูดอะไรกับคนดูทุกคนอะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยอะเกมจะให้ผมพูดอะไรดี ก็ในตอนนี้นะครับ เรือหางยาวก็กำลังพายไปแล้วนะพายไปแล้ว โอ้โห โอ้โห วิ่งแซง วิ่งแซง วิ่ง <laughs> แบบนี้เหรอ <laughs> ไม่มีจะพูด ปาเขาให้ เปิดแล้ว ชึบ ก็ไปกันต่อเลยกัน นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ท้ายเรือไว้ด้วยครับ วิ่งมา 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 มีอารมณ์เหมือนหลังคาอะไรด้วยครับตรงนี้ เอาไว้หลบอะไรอ่ะ ใช่ปะ หลังคาปะ หรือว่าเป็นโกดังเก่า แต่ว่ามันพัง แน่ใจว่าคืออะไร ชนอีกแล้ว นี่ให้เราทำอะไรเอ่ย อุ้ย ล้อเราพังว่ะ เพิ่งสังเกตว่าล้อของเราเสียหายเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ที่เปลี่ยนล้อสวย <laughs> เพิ่งเห็นล้อพังเมื่อกี้แล้วพอมองไปข้างบนนี่คือเป็นล้อใหม่พอดี <laughs> แจ่มแมว ขออะไรได้อย่างนั้นเลยจริงๆบอล ที่เปลี่ยนล้อครับทุกคน เฮ้ย แต่ว่าที่นี่แปลก ไม่ต้องใช้พลังงาน ปกติทุกที่ที่เราผ่านเนี่ยคือใส่พลังงานใส่เชื้อเพลิง อันนี้ไม่ต้องใส่ว่ะ เฮ้ย อันนี้มาแปลก อุ้ย เดี๋ยว ผมยังเปิด โอ้โห บ้าไอ้พลังงาน โอ้โห ยังเปิดอันนั้นไม่อยู่อ่ะ ผมชอบลืมปิดแฮะ อะไรอะ ลง แล้วก็เข้าหากัน ขึ้นลงแล้วก็เข้าหากัน เราต้องถอดล้อเก่าออกก่อนใช่ปะ เราใส่2ล้อไปเลยได้ปะ ไม่น่าจะได้ ต้องถอดล้อเก่าก่อนนะ ต้องกดลง ใช่ แล้วก็เข้า เฮ้ย ว่าไฟเหลือดวงเดียวว่าปกติตอนแรกมี2ดวงนะอันนี้ หมายถึงไฟข้างนะตอนแรกมี2ดวงอันนี้เหลือดวงเดียวแล้วอีกอันหนึ่งพัง โอเคล้อเก่ามันปลิวไปแล้วครับทีนี้ก็ กดขึ้นไปข้างบน ทีนี้ก็ลงมา ได้เวลาเปลี่ยนล้อใช่ไหม โอเคเปลี่ยนล้อครับ เอ้าลงฝั่งนี้ไม่ได้ด้วย โอ้เชื้อเพลิงเฮ้ยรถยังไม่ถึงครึ่งถังว่ะ รีบลงมาดีกว่า พี่ครับผมขอลงด่วนๆ พี่ครับเร็วๆหน่อยได้ไหมครับพี่ ผมต้องรีบปิดสวิตช์แต่ไม่ต้องปิดแล้วมั้งเพราะว่ายังไงก็ต้องไปเก็บของข้างหน้าอยู่ดี รีบขับเลยแล้วกันนะครับมันจะได้รีบวิ่งผ่านของ เช็ดล้อใหม่ครับทุกคน เอาเรื่องเอาบอล โหข้างหลังนี่ดูแห้งแล้งมากครับ ปิดแล้วนะปิดแล้วนะอย่าเปิดไว้นะ ข้างหลังนี่มันดูร้างจริงนะทุกคน ดูไม่มีอะไรเลย มันคงไม่ต้องใช้เทคนิคเดิมใช่คงจะไม่แบบ <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมาลากอะเนาะ ก็ดีไปก็ดีไป งั้นผมเปิดโอ้เดี๋ยว โอ้เปิดทันว่ะ perfect ตะเกียงแล้วเหรอ เข้าไปก่อนนะเข้าไปก่อนนะ เปิดแล้วจ้าไปเลยไปเรือ อุ้ยชนอีกแล้วเหรอ ผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้ ชิวๆแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยอะไรกันนะ อุ้ย เมื่อกี้คือผมพยายามกดเบรกแล้วอะแต่เบรกไม่ทัน อ้าว อ๋อ นี่ไหลเอง อันนี้จะให้พลังงานลมมั้งครับ แต่ที่แน่คือ เอาเชื้อเพลิงใส่ก่อนแล้วกัน พายุอีกแล้วเหรอ เก็บใบเรือก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันช็อตใส่ใบเรือเอา แต่ว่าต้องเปิดไว้ก่อนอะ แม้เนี่ยไม่มีแรงส่งอะ อ๋อไฟเปิด2ดวงแล้วครับไฟข้าง ผมก็นึกว่ามันพังอะตอนแรกไม่พังเนาะ โอเค ยังไม่มีพายุครับ แค่เกือบมีเฉยๆแล้วมั้ง ปรับเขาให้ วิ่งไปเลยจ้า ชิลแล้วครับโหแถวนี้รู้สึกว่ามันรกร้างมากอะ แค่สีน้ำก็ไม่น่าอยู่แล้วทุกคน หรือว่ามันจะไม่มีทะเลจริงๆวะ แบบความจริงทุกคนไม่ได้ย้ายหนีทุกคนตายหมดแล้ว <laughs> โหเศร้ากว่าเดิมอีกนะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าขนาดพ่อยังตายเลย เราอาจจะเป็นฮิวแมนคนสุดท้ายเลยครับเป็นแบบ มนุษย์คนสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโลกเขาว่าโอ้โหหนักกว่าเดิมอีก มันคงจะไม่โหดร้ายขนาดนั้นใช่ไหม เพลงพอครับ โอเค สัมผัสได้ว่าเอ้ย บ่าวเขาให้ ว่าต้องชน อุ้ยมีเรือด้วยแหละเรือเล็ก น่ารัก เดี๋ยวซ่อมก่อน ว่าแต่ข้างหน้านี่ให้ผ่านไงอ่ะ ให้ขับชนไปเหรอ สภาพคือมันข้ามไม่ได้อ่ะ ผมว่าไอ้ตรงนี้น่าจะพุ่งชนไปได้มั้งครับจากสภาพ มันก็ดูไม่ได้แน่นหนาอะไรมากครับ น่าจะพุ่งชนได้ตรงนี้ ไปเลยครับ ชนไปเลย อีกสักทีนึงก็น่าพังแล้ว ว่าแล้วมันชนได้ แต่ต้องไล่กับสวิตช์ที่พังครับไอ้บ้าเอ้ย พลังงานลงไปก่อนจะหนู อู้ใจใจตกใจตกใจ ตกใจหมดเลย ปั่นไปปั่นไป มาเคลียร์ของหน่อย แล้วโมเดลในเรือนี้สวยนะแต่ก็ลาก่อน เงียบไปแล้วครับทุกคน เงียบสงบโหลดฉากซะด้วย โหลดอะไรเอ่ย ฮะ ผมว่ารอบนี้ฝนตกแล้ววะ ฮะเดี๋ยว โว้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  หลบก่อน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  ลูกเห็บครับไอ้บ้าเอ้ยจอด เอาไหม้หมดทั้งหลังเลยมั้งเนี่ย โอ้ยบ้าลูกเห็บ ดับดิดับดิดับไปดับไปดับไป โอ้เจ็บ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  เสียหายแค่ข้างบนครับ เรารีบไปดีกว่าทุกคนแถวเนี้ย อ๋อตรงนี้อันนี้มันเป็นที่หลบเลยว่ะผมว่าแล้ว มันสร้างเข้ามาเป็นที่หลบลูกเห็บนี่เองเก็ตแล้วเพราะว่าเราก็เคยเห็นอันนี้มาแล้วอันนี้มาแล้วครับอันหนึ่ง ผมว่าข้างหน้าก็น่าจะมีอีกนะข้างหน้า โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้น้ำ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 เอาพังแล้วพังแล้วพังแล้วโอ้ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆบอลไม่มีอะไรบอลไม่มีอะไรบอลไม่มีอะไร ไปต่อได้บอลไปต่อได้ไปต่อได้ ตรงนี้ข้างหน้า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  หลบเลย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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว หลบครับหลบครับโอ้โห ถ้าเราไม่ได้อยู่ในยานนี่คือเราน่าจะเละมากอะทุกคนน่าจะเจ็บหนักอะ เพราะว่าขนาดอยู่ในยานที่มันดูออกจะแข็งแรงมันก็ดูแข็งแรงอยู่นะไอ้นี่ถึงว่ามันจะดูแบบป๊อปแป๊บนึงอะแต่ว่ามันก็น่าดู ทนทานเรื่องอยู่อะ เพราะจะบอกว่าไอ้เม็ดที่มันตกมาใส่เรือนั้นน่าจะแรงเอาเรื่องแรงเยอะด้วยเห็นไหมสภาพนี้ โหเข้าใจแล้วทำไมถึงมีที่หลบอันนี้ให้ ไม่มีนี่คือตายแน่ๆทุกคน เละเป็นโจ๊กอะโดนบด ซ่อมข้างบนต่อครับ โอ้ย ซ่อมอีกรอบกันถ้าซ่อมรอบนี้ไม่ได้คือผมไปแล้ว เพราะมันซ่อมแบบซ่อมในที่โล่งแบบนี้มันไม่ดีไงใบพัด เพราะมันไปชนกับข้างบน ไม่ไปไม่ซ่อมเลยครับ ก็ปล่อยแบบนี้แหละแล้วก็เราจะขับเรือไปแล้วครับ ข้างหลังนี้ก็พังแล้วเนี่ยงั้นซ่อมข้างหลังด้วยแล้วกัน อุ้ย อะไรวะอยู่ก็เงียบ โอเค อุ้ย เอ้า พายุไปแล้วเหรอ แจม พายุไปแล้วครับทุกคนโห นึกว่าเรือจะระเบิดตายไปซะอีก <laughs> บ้าเอ้ย อ่ะไหนๆก็เปิดไปเลยกันนะครับ ซ่อมยัง เรียบร้อย ดันดันไปดันไป วิ่งไปเลยลูกพ่อ ทางลงครับ ทางลงวันนี้สูงรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจตัวเองเท่าไหร่อะ โอเค เบรกไปนิดนึงก็ดี ใส่เชื้อเพลิงครับ ไปต่อเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อเสียงถ้อยเสียครับตกใจหมดเลย หลอนพายุครับ จอดก่อนจ้า ขยับอีกสักนิดนึง แล้วก็จอดครับ ข้างหน้ามีอะไรเอ่ย โอเคปิดใบเรือก่อนนะครับ มาดูข้างหน้าดีกว่าว่ามันจะมีวิธีผ่านยังไงเอ่ย อ้าว อ๋อมีหลุมให้กดให้มีรู อู้ เหมืองใต้ดินเหรอ ไม่แน่ใจครับ มีรถไหลมาตรงนี้ด้วยแฮะ นี่ปุ่มอะไรเอ่ย ปุ่มเผาไว้สักอย่างหนึ่งครับ แล้วเนี่ย จอดก่อน อ๋อปุ่มเท อ๋อลาวาหลอมเหลว แล้วกดปุ่มนี้ต่อปะ นี่ไงบีบอัดครับ แล้วก็ผลักโอ๊ะไม่เข้า ผลักรถไฟไปเออผลักไป <laughs> ไม่ได้เลยแบบมันไม่มีแรงถีบ เราได้ชิ้นส่วนอะไรมาบางอย่างไม่รู้เดี๋ยวนะมันเพิ่งหลอมเหลวมาเมื่อกี้มันไม่ร้อนอะไรหรอวะ มันจับได้เฉยๆเลยไม่มีร้อนอะไรเนี่ยหรอ ไม่ร้อนนะครับสวย ตามเสร็จเดิมครับ มีเกียร์หมุนตรงนี้เหรอ ใส่เชื้อเพลิงกดปุ่ม อ้าว ติดแล้วติดแล้ว โอเคเครื่องต้องขึ้นไปข้างบนครับ อุ๊ยตกใจบ้า มีเชื้อเพลิงครับ ทางไปต่อสินะ ทางไปต่ออีกแล้วสินะ ตื้อตื้อข้างข้าง เรียบร้อยจ้าเฮ้ยติด บ้าเอ้ยติดอีกแล้ว งั้นเอาอันนี้แปะไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ถังเชื้อเพลิงนี้ก็เอาห้อยไว้ก่อนแล้วกัน ห้อยไว้ก่อน คือข้างบนก็มีตะขอให้เกี่ยวนะแต่ผมไม่เกี่ยว ไปขับต่อดีกว่า เร่งสปีดก็ไปเลยครับ หวังว่าจะไม่ชนอะไรข้างหน้านะ โอเคเบรก อู้ ไปเนี่ย อ๋อเป็นลิฟต์ครับลิฟต์เหมือนกันอ๋อ แต่มันก็ช้าอยู่นะเนี่ย แจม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  ขึ้นมาแล้วจ้า อ๋อ แล้วก็ไปต่อเดี๋ยวมั้ยทุกคนไปต่อเดี๋ยวปะ ชื่อ Let's go ทุกคน ไปต่ออีกนิดดีกว่า โอ้วิ่ง จอดทันจอดทันไม่ได้แอมกูหรอกเอ้า กดผิดไอ้บ้าโอ้โหถังฟรีบ้าเอ้ย ไม่เป็นไรครับถือว่าเกือบคุ้มแล้วกันเกือบคุ้มเกือบคุ้ม นี่ไปเลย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  เรามีแรงถีบอะจ้า อืม โอเค มาแล้วมาแล้ว อุ๊ย ของครับ เดี๋ยวก็ผิดไอ้บ้าโอ้โหเชื้อเพลิงโอ้ยดีนะไม่เต็มถัง แต่ว่ามันให้เชื้อเพลิงไม่เยอะถือว่าโชคดีไป โหไม่งั้นเสียดายตาย โอเค ผลักไปต่ออีกนิดนึง ทางชันครับ ถึงไหมเนี่ย โอเค ถึงครับ ถึงครับ นี่ก็ไหลลงไป save อีกแล้ว save อีกแล้ว โห part นี้ งั้นผมก็ตัดจบ part นี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ <laughs> เดี๋ยวเกมมันยาวเกินนะครับ โอ้โห 25 นาที ยาวกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแล้วก็เดี๋ยวอัดต่ออีกทีนะครับ <laughs> โอ้โห เล่นกันยาวๆเลยครับเกมนี้ เล่นกันยาวจริงก็ใครชอบคลิปเกมนี้ก็กดไลค์ด้วยกันนะครับ โห จบ part คลิปนี้แบบจบเร็วๆเลยกันนะ เพราะว่า <laughs> ต้องตัดจบวันนี้เลยนะ ตอนแรกกะว่าจะเจออีกสัก puzzle หนึ่งก่อนนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะอีกนานน่าจะจัดสภาพ ก็ ขอจบ part นี้เท่านี้ครับทุกคนแล้วเจอใน part หน้าครับทุกคนสำหรับเกม Far Lone Sails เจอกัน tomorrow แล้วเจอใน part หน้าครับทุกคน bye bye.